สดที่3ครับ เรื่องพืชผลทางการเกษตรภาคเหนือตกต่ำครับผู้ตั้งกระทู้ถามท่านสุรพลเกียรติชัยกรครับถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับ เชิญท่านสุรพลครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมสุรพลเกียรติชัยกร เชียงใหม่พรรคเพื่อไทยเขต 9ซึ่งได้รับมอบฉันทนุมัติจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรภาคเหนือ เพื่อตั้งกระทู้ สอบถามกราบเรียนพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พระท่านบุญทรงเตรียพิรม เกี่ยวกับสถานการณ์พืชเกษตรของภาคเหนือตกต่ำ ภาคเหนือเป็นพื้นที่ปลูกหอมแดง ซึ่งถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจปลูกในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งขณะนี้ราคาตกต่ำเหลือกิโลกรัมละ5 บาท อีกพืชอีกประเภทหนึ่งก็คือกระเทียม ซึ่งปลูกในพื้นที่ของ อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ และอำเภอแม่แจ่ม สำหรับพื้นที่อำเภอฝางเป็นพื้นที่ของท่านสสจุลพันธ์และสสประสิทธิ์ ซึ่งปัจจุบันนี้ราคากระเทียมตกต่ำเหลือกิโลกรัมละ8 บาทซึ่งต้นทุนอยู่ที่12 บาท แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในวันนี้ก็คือ เป็นเรื่องเร่งด่วนที่พระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะต้องเร่งรีบในการแก้ไข ก็คือ ภาวะราคาหอมหัวใหญ่ที่ปลูกในพื้นที่อำเภอแม่วางและอำเภอสันป่าตอง ราคาตกต่ำ หอมหัวใหญ่เป็นพื้นที่ปลูกในพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งจะปลูกในพื้นที่อำเภอแม่วางอำเภอฝางอำเภอพร้าวของจังหวัดเชียงใหม่ ปีหนึ่งนั้นผลผลิตประมาณ 50,000 ตัน แต่ที่อำเภอแม่วางตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมา จะเป็นพื้นที่หอมหัวใหญ่ผลิตมีผลผลิตออกก่อนอำเภออื่น เราเรียกว่าหอมดอย ซึ่งมีพื้นที่ปลูกทั้งหมดของอำเภอแม่วางประมาณ 23,000 ตัน ผลผลิตในเดือนมกราคมประมาณ 4,600 ตัน ปัจจุบันนี้ต้นทุนอยู่ที่กิโลกรัมละ6.60 บาท แต่ขณะนี้ราคาหอมหัวใหญ่ซึ่งเคยขายในราคากิโลกรัมละ12 บาท แต่ว่าวันนี้เกษตรกรผู้ปลูกหอมหัวใหญ่อำเภอแม่วาง ขายเพียงราคากิโลกรัมละ6 บาท เมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมา เกษตรกรผู้ปลูกหอมหัวใหญ่ อำเภอแม่วางชุมนุมที่ว่าการอำเภอแม่วาง เรียกร้องให้ กระทรวงพาณิชย์ ได้เร่งรีบในการแก้ไขปัญหาหอมหัวใหญ่ตกต่ำกับผมได้ไปรับหนังสือจากกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกหอมหัวใหญ่ประมาณ600 คน สำหรับสิ่งที่ เกษตรกรผู้ปลูกหอมหัวใหญ่อำเภอแม่วางได้เรียกร้องให้กระทรวงพาณิชย์ ได้ให้ความช่วยเหลือ ก็คือขอให้กระทรวงพาณิชย์ประกันราคาที่กิโลกรัมละ10 บาท ซึ่งประกอบด้วยหอมเบอร์1เบอร์2เบอร์3และเบอร์0ส่วนถ้าหากว่า ขายได้ราคาต่ำกว่านี้ก็จะขอให้กระทรวงพาณิชย์ได้พิจารณาชดเชย ส่วนในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมจะเป็นช่วงที่หอมหัวใหญ่อำเภอแม่วางมีผลผลิตออกมากที่สุด นะครับประมาณ 13,000 ตันนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ก็ขอ กระทรวงพาณิชย์ ได้มีมาตรการอย่างไรที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องหอมหัวใหญ่ราคาตกต่ำในขณะนี้ครับเป็นคำถามที่หนึ่งครับขอบพระคุณ
เชิญท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ครับ
เรียนท่าน ประธานที่เคารพ ผมนายบุญทรงเตริยาภิรมย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทยจังหวัดเชียงใหม่ในฐานะ รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพาณิชย์ ต้องขอขอบพระคุณท่านสมาชิก ท่านสุรพลเกียรติชยากร สมาชิกจากจังหวัดเชียงใหม่ ขออนุญาตที่ได้เอ่ยนามท่านนะครับ ที่ได้ ให้ความสนใจ ในเรื่องของ ปัญหาราคาพืชผลเกษตรของพี่น้องเกษตรกรจากจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะ ที่มีราคาตกต่ำในขณะนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ หอมหัวใหญ่ที่กำลังเป็นประเด็นปัญหาที่ท่านได้กรุณาถาม ต่อประเด็นนี้เนี่ยนะครับขออนุญาตกราบเรียนข้อมูล อย่างนี้นะครับว่า ในปี 2555 ทาง กระทรวงเกษตรและก็ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้มีการประเมิน ว่าผลผลิตของหอมหัวใหญ่ที่จะออกมา ตลอดทั้งปีเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 49,000 กว่าตัน นะครับโดยจะเริ่มออกตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ พื้นที่ที่ออกก่อนเพื่อนเลยเนี่ยนะครับก็คือพื้นที่อำเภอแม่วางและก็อำเภอสันป่าตองซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ท่าน สุรพลเป็นผู้แทนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยความเดือดร้อนก็มาก่อนคนอื่นนะครับ แต่สิ่งที่เป็นปัญหาไม่ได้เป็นปัญหาว่าปริมาณผลผลิตนั้นนะมีมากหรือมีน้อยเท่าไหร่ในปีนี้ เหตุที่กล่าวเช่นนั้นก็เพราะว่า ผมได้ตรวจสอบ ผลผลิตในหลายปีที่ผ่านมา เทียบกับราคา ปรากฏว่า ราคานั้นเนี่ยอยู่เหนือระดับ10 บาท มาหลายปีแล้ว เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่า ผลผลิตที่มาจากอำเภอแม่วางสันป่าตองนั้นเนี่ยมีคุณภาพดีมาก เป็นที่ต้องการของตลาดในประเทศญี่ปุ่น ประชาชนชาวญี่ปุ่นชื่นชมแล้วก็ชอบทานหอมหัวใหญ่จากพื้นที่นี้ นะครับดังนั้นเนี่ยทุกปีที่ออกมา ก็จะมีพ่อค้ามารับซื้อแล้วก็ส่งออกไปประเทศญี่ปุ่นก็จึงทำให้ราคา ไม่ตก แต่บังเอิญว่าในปีนี้เนี่ยมีความ ผิดปกติ คำสั่งซื้อที่จะนำส่งออกก็มีน้อยหรือไม่มี อาจจะเป็นสาเหตุจากการที่ประเทศญี่ปุ่นประสบภาวะทางเศรษฐกิจ หรือ อาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาทาง ภัยธรรมชาติสึนามิเมื่อปีที่ผ่านมา ก็อาจจะทำให้ทางผู้นำเข้ามีการทบทวนหรือว่าชะลอคำสั่งซื้อไปบ้าง แต่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆเป็นการชั่วคราว ในขณะนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าราคาต้นทุนประมาณ6 บาทกว่านั้นเนี่ย น่าจะเป็นตัวเลขซึ่งได้มีการพิจารณาแล้วก็ดูแลกันแล้วนะฮะว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่ไม่คลาดเคลื่อนสักเท่าไหร่ ทั้งนี้ทั้งนั้น หลังจากที่รัฐบาลได้ทราบ ถึงปัญหา ที่ผลผลิตออกมาและราคายังไม่ดีนั้นเนี่ย โดยกระทรวงพาณิชย์เองก็ได้ ติดต่อประสานงานไปทางจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ขอให้ทางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยได้ลงไปดู นะครับว่าการเรียกร้องของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกหอมหัวใหญ่นั้นเนี่ยมีประเด็นใดบ้างก็เป็น ประเด็นที่ท่าน ผู้ถามได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ ขณะนี้ก็รับรายงานมาว่า ทางจังหวัดเองอยู่ระหว่างการหารือมาตรการที่จะให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องเกษตรกร โดยจะ เสนอเรื่องของการชดเชยดอกเบี้ยเงินกู้ที่ใช้สำหรับผู้ค้าหรือเกษตรกร ในการที่จะเข้าไป ซื้อ หอมหัวใหญ่ โดยราคานำของตลาดนะครับแล้วก็จะเสนอให้มีการชดเชยในอัตรา3% ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็อยู่ในระหว่างการทำข้อสรุปนะครับเพื่อจะได้ ให้มีการตกลงเป็นที่ยุติแล้วก็นำส่งเข้ามาที่กระทรวงพาณิชย์ซึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยทางกระทรวงเองก็คงจะได้ นำเสนอต่อคณะกรรมการคชก.เพื่อจะพิจารณาให้การช่วยเหลือต่อไป ครับตอบคำถามขั้นที่หนึ่งครับ
ครับเชิญครับท่านสุรพลครับคำถามที่สองครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ กระผมต้องขอกราบขอบคุณพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ที่ได้ตอบคำถามและความห่วงใยขอต่อพี่น้องเกษตรกร กระผมก็กราบเรียนว่าทุกข์ของเกษตรกรก็คือทุกข์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสิ่งที่ เกษตรกรได้รับประโยชน์ ก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกร ผมคิดว่าวันนี้พี่น้องเกษตรกร อำเภอแม่วางที่กำลังรับฟังอยู่ ก็คงจะปลื้มใจและคิดว่ามั่นใจว่ารัฐบาลพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ แต่สิ่งหนึ่งขอฝากพระท่านรัฐมนตรีว่าวันนี้ ยังมีหอมหัวใหญ่ที่ลักลอบมาจากต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากประเทศเนเธอร์แลนด์ และประเทศจีนซึ่งจะเล็ดลอดเข้ามา ในตามแนวตะเข็บชายแดน ทั้งทางใต้ทางภาคใต้ และทาง ฝั่งของประเทศพม่า ก็อยากจะฝากพระท่านรัฐมนตรี ให้มีมาตรการในการ สกัดกั้นไม่ให้หอมลักลอบหนีภาษีเข้ามาเพราะว่า หอมที่หนีภาษีเข้ามาก็ทำให้ ราคาหอมหัวใหญ่ในพื้นที่ราคาตกต่ำไปด้วยอยากจะทราบมาตรการที่พระท่านได้เตรียม ให้ความช่วยเหลือในเรื่องนี้ครับขอบพระคุณ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมนายบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ต่อประเด็นที่ท่าน สมาชิกเป็นห่วงใน เรื่องของการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรนะครับ ขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า ตั้งแต่วันแรกที่กระผมได้เข้ามารับตำแหน่งหน้าที่ที่กระทรวงพาณิชย์ ผมเองเนี่ยได้ ให้นโยบาย นะครับข้าราชการระดับสูง ไปแล้วนะครับว่าตั้งแต่นี้ไปกระทรวงพาณิชย์เนี่ยจะต้องทำงานในลักษณะที่เป็นเชิงรุกมากขึ้น โดย หน่วยงานของกระทรวงพาณิชย์ทุกหน่วยงานจะต้อง ทำงานในลักษณะที่มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นๆยกตัวอย่างเช่นกระทรวงเกษตรกระทรวงการคลัง กระทรวงอุตสาหกรรมหรือกระทรวงพลังงาน ฉะนั้นเนี่ย เมื่อมีการบูรณาการ การทำงานร่วมกัน ก็จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกัน แล้วก็จะมีการ ให้ความร่วมมือระหว่างกัน ผมเอง แต่เดิมแล้วเนี่ยทำงานในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังดูแลกรมศุลกากร ก็ได้ทราบข้อมูลว่า ในหลายครั้งหลายคราว ต่างกรรมต่างวาระ ก็จะมีการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศที่มี เขตแดนติดต่อกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าเกษตรที่ประเทศไทย มีราคาที่สูงกว่า ราคาจากประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมันสำปะหลังตลอดจนถึงเรื่องของกระเทียมหอมหัวใหญ่เหล่านี้เป็นต้น ผมเองก็ได้มีการ ให้นโยบาย นะครับ ตั้งแต่ท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์ลงไปถึงอธิบดีกรมต่างๆให้ได้ประสาน กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างเช่น กรมศุลกากร กองทัพภาคต่างๆที่อยู่ตามแนวชายแดนให้มีการเข้มงวดนะครับเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจตรา ในการนำเข้าสินค้า ลักลอบต่างๆอันที่จริงแล้วสินค้าเกษตรระหว่างเพื่อนบ้านนั้นเนี่ย เรามี ความผูกพันทางการค้าในกรอบของ WTO ก็ดี นะครับในกรอบของอาเซียนก็ดี ซึ่ง การจะไปกีดกันไม่ให้เข้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำแล้วอาจจะมีประเด็นปัญหากระทบกระทั่งทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรในประเทศ ดังนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการกำหนดมาตรการนะครับในการดูแลและก็ให้มีการนำเข้า ตามปริมาณพอสมควรไม่ให้กระทบ กับผลผลิต ไม่ให้กระทบกับราคาในประเทศไทย ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมาแก้ปัญหา โดยการ ซื้อราคาชี้นำ ตลอดทุกปีหรือแม้กระทั่งรับจำนำสินค้าพืชผลเกษตรหลายๆตัว ในอนาคตเร็วๆนี้นะครับทางกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยผมได้สั่งการให้ทำปฏิทิน สินค้าเกษตรทุกชนิด ที่มีการ ปลูกแล้วก็มีการเก็บเกี่ยว และจัดเป็นปฏิทินว่าสินค้าเกษตรชนิดใดปลูกเมื่อไหร่ มีพื้นที่ปลูกเท่าไหร่ จะมีผลผลิตออกมาในแต่ละเดือนอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่ แล้วราคาต้นทุนกับราคาที่จะขายก็ควรจะต้องมีการศึกษาเพื่อให้เกิดความสมดุล
ท่านรัฐมนตรีฮะท่านรัฐมนตรีครับระวังจะไม่มีเวลาเหลือตอบคำถามที่3นะ
บางครั้ง กับก็ จะกราบเรียนโดยย่อนะครับว่า ขณะนี้ได้มีการ ดำเนินนโยบายในเชิงรุกนะครับแล้วก็จะพยายามดำเนินการ วางมาตรการในการรองรับนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาต่อสินค้าเกษตรที่จะออกมาในอนาคตก็ขออนุญาตกราบเรียนยืนยันนะฮะว่ารัฐบาลดูแลเรื่องเหล่านี้อย่างเต็มที่ครับ
ครับคำถามสุดท้ายครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานครับ กับผมชื่นชม แนวคิด ในเชิงรุกของพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พระท่านบุญทรงเตรียภิรมย์ ผมเชื่อมั่นว่า สภาพราคาสินค้าเกษตรในปีนี้ ถ้าท่านใช้ แนวทางในเชิงรุกเนี่ยจะเกิดประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมาก กับผมฝากท่านเป็นประเด็นสุดท้ายในเรื่องของ ลำไยครับซึ่งถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่นำรายได้ของภาคเหนือ เป็นความห่วงใยของพระท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วย คิดว่าปีนี้ถ้าเรามีการเริ่มต้นวางแผนตั้งแต่แรกเชื่อว่าลำไยปีนี้ เกษตรกร ผู้ปลูกลำไยของภาคเหนือโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดเชียงใหม่และลำพูน ซึ่งเป็นแหล่งผลิตลำไยที่มีคุณภาพและส่งออกมากที่สุดของประเทศ จะได้ลืมตาอ้าปากได้ในเรื่องของราคาครับก็ฝากในเรื่องของยุทธศาสตร์การแก้ปัญหาลำไยด้วย และลิ้นจี่ที่จังหวัดพะเยาก็ขอฝากเป็นประเด็นสุดท้าย อีกส่วนหนึ่งของกระเทียม ซึ่งเป็นพืชหลักของอำเภอฝางซึ่งในพื้นที่ของท่านสสประสิทธิ์วุฒินันท์ชัย และท่านสสอมรพันธ์ จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ก็ฝากท่านได้ ให้ความมั่นใจกับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกหอมหัวใหญ่ ผู้ปลูกกระเทียมทั้งสองพื้นที่นี้ด้วยครับ ประเด็นสุดท้ายฝากท่านในเรื่อง พี่น้องเกษตรกร ผู้ปลูกหอมหัวใหญ่อำเภอแม่วาง ได้ขอให้ กรมส่งเสริมสหกรณ์การเกษตร ได้ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของห้องเย็นนะครับเพื่อชะลอเวลาหอมหัวใหญ่ราคาตกต่ำสามารถกักเก็บไว้ในห้องเย็นได้ก็ขอฝากท่านได้ช่วยดูแลด้วยครับขอบพระคุณครับ
ท่าน รัฐมนตรีครับ ท่านเหลือเวลา1 นาทีเศษๆฮะ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับก็ ขอกราบเรียนยืนยันกับท่านสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า รัฐบาลมีแนวทางที่จะทำงานในเชิงรุกแล้วก็ขอยืนยันว่าจะดูแลพืชสินค้าเกษตรทุกตัวให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานะครับแล้วก็จะขออนุญาตรับข้อเสนอแนะของท่านสมาชิกที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับในเรื่องของลำไยก็ดีลิ้นจี่ก็ดีกระเทียมแล้วก็พืชเกษตรหลายๆตัวที่อยู่ในภาคเหนือแล้วก็จะรีบไปดูแลนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณที่ให้ความร่วมมือเรื่องเวลานะครับ สภาผู้แทนราษฎร ยินดีต้อนรับนิสิตสาขาวิชาพัฒนาชุมชนชั้นปีที่3และปีที่4ครับ